เรื่องหนึ่งที่คุณต้องยอมรับเลยนะ ถ้าคุณอยากทำอะไรเป็นของตัวเอง คือโลกของธุรกิจอ่ะมันให้รางวัลกับผลลัพธ์เท่านั้นเว้ย ไม่มีใครเขาแคร์คุณครับว่าคุณพยายามแค่ไหน คุณไม่ใช่เด็กแล้วเว้ย คุณไม่ใช่เด็กที่คุณสามารถอ้างได้ว่าฉันพยายามเต็มที่แล้ว แต่มันดันไม่มีผลลัพธ์ แต่ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ ไม่มีผลลัพธ์ก็คือไม่มีผลลัพธ์ครับ ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ออกมาหาลูกค้า แล้วคุณทำงานผิดพลาดห้ารอบหกรอบ แล้วคุณอ้างกับลูกค้าว่าฉันพยายามเต็มที่แล้ว รอบแรกๆลูกค้าเขาอาจจะใจดีนะครับ อาจจะใจดีเมตตาคุณ แต่ถ้าสมมติว่ามันผ่านมาเป็นร้อยครั้งแล้ว แล้วคุณยังทำงานผิดพลาดอยู่ แล้วคุณบอกลูกค้าว่าฉันทำเต็มที่แล้ว ผมถามตรงๆนะ คุณคิดว่าเขาจะเอาคุณไว้ไหม ถ้าคุณออกมาทำอาชีพแบบอาฟรีแลนซ์ไปเป็นเซลล์หรือไปเป็นตัวแทน แล้วคุณก็ไม่มียอดเลย ไม่ได้ค่าคอมเลย แล้วให้ข้ออ้างว่าฉันพยายามเต็มที่แล้ว ไม่มีผลลัพธ์ก็คือไม่มีผลลัพธ์ครับ คุณไม่สามารถอ้างได้ว่าคุณพยายามเต็มที่แล้ว แล้วใครจะให้ค่าคุณครับ ไม่มีทาง นี่คือเรื่องจริง แล้วคุณต้องยอมรับให้ได้ ถ้าคุณอยากจะออกมาทำธุรกิจ และถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ
Expert เชื่อมทุกโอกาสให้กับคุณ ติดต่อเราเพื่อรับคำปรึกษาและเปิดโบรกเกอร์วันนี้